สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ กลับมาตามต่อลาวพัฒนากันต่อนะครับ แนวทางในงวดของวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ งวดแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นลาวพัฒนานะครับ ในงวดนี้ก็เริ่มใหม่นะครับ เริ่มแนวทางใหม่นะครับ เริ่มเดือนใหม่ก็เริ่มแนวทางตัวเลขใหม่นะครับ ปรับสูตรปรับเลขเด่นให้เข้ากับแนวทางที่เปลี่ยนไปนะครับ ในแต่ละงวดก็พยายามหาแนวทางสูตรเลขเด่นนะครับ สูตรที่เดินดีนะครับนำมาวางเป็นแนวทางให้นะครับ ไปดูแนวทางเลขเด่นในงวดของวันจันทร์นี้กันเลยนะครับ ไปดูที่แนวทางสูตรเลขเด่นสูตรที่1นะครับ ในงวดนี้ได้มาที่เด่น 8 กับเด่น 9 นะครับ เด่นสูตรที่ 2 5 กับ 6 เด่นสูตรที่ 3 ได้เด่น 2 เด่น 3 นะครับ เด่น 2 ตัวบนล่างสูตรที่ 1 นะครับ 2 ตัวบนล่างสูตรที่ 2 2 ตัวบนล่างสูตรที่ 3 ได้มาครบทั้ง 3 สูตรแล้วนะครับ สูตรแรก 8 กับ 9 สูตรที่ 2 5 กับ 6 สูตรที่ 3 2 กับ 3 นะครับ งวดนี้งวดแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ขอให้เริ่มเดินดีต่อนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่เด่น 7 นะครับ 7337 นะครับ เจาะมาให้ 3 คู่ไม่เข้านะครับ ให้ 51 มา 52 นะครับ ก็เข้าเฉพาะเลขเด่นนะครับ ในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ในงวดนี้เริ่มกันใหม่นะครับสำหรับแนวทางในชุดเลขเด่นและแนวทางในชุดจับคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แนวทางในชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ มาดูชุดจับคู่ลาวพัฒนาของงวดวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ 3 เดือน 11 เด่น 3 สูตรนะครับ เด่น 8 เด่น 9 จับคู่ 82 82 83 92 93 58 59 68 2 3 5 6 เด่น 8 เด่น 9 เด่น 2 ชุดที่ 3 40 80 61 51 ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ชุดแรก 82 83 92 93 นะครับ เน้นไปที่ 92 93 83 ชุดที่ 2 นะครับ 58 59 68 เน้นไปที่ 58 59 นะครับ ชุดที่ 3 เป็นชุดกันนะครับ 80 กับ 61 นะครับ เพิ่ม 21 มาอีกตัวนะครับ ในงวดนี้เป็นงวดแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ขอให้เลขเด่นและชุดจับคู่เดินดีนะครับ ตั้งแต่งวดแรกของเดือนนี้เลยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ในงวดของเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ก็สลับงวดกันมาเรื่อยๆนะครับ ในงวดของเดือนตุลาคมนะครับ สถิติที่ผ่านมานะครับ บางงวดก็เข้าเฉพาะเลขเด่นนะครับ บางงวดก็เข้าทั้งเลขเด่นและชุดเจาะชุดจับคู่ให้นะครับ สำหรับแนวทางในงวดของวันที่ 3 พฤศจิกายนงวดแรกของเดือนนะครับ ก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับ ตั้งแต่ต้นงวดต้นเดือนนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ